พระเยซูอาจจะเป็นอะไรที่หลายๆคนมีประสบการณ์กับพระองค์ก็ได้ และพี่น้องนะครับคิดว่าพระเยซูเป็นใครสำหรับคุณครับ
CGNTV.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรครับวันนี้จะมีโอกาสมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 4 ข้อ 31 ถึงข้อ 44 ครับ
ลูกา บทที่ 4 ข้อ 31 ถึง 44
แล้วพระองค์เสด็จไปถึงเมืองคาเปอรนาอูมแคว้นกาลิลี และทรงสั่งสอนพวกเขาในวันสะบาโต เขาก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสอนของพระองค์ เพราะพระดำรัสของพระองค์ประกอบด้วยสิทธิอำนาจ มีคนหนึ่งในธรรมศาลาที่มีผีโสโครกเข้าสิง ร้องเสียงดังว่า พระเยซูชาวนาซาเรต พระองค์มายุ่งกับเราทำไม พระองค์มาทำลายเราหรือ ข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์คือองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูจึงตรัสห้ามมันว่า นิ่งเสีย จงออกมาจากตัวเขา ผีนั้นก็ทำให้เขาล้มลงท่ามกลางฝูงชน แล้วก็ออกจากตัวเขา แต่ไม่ได้ทำอันตรายเขาเลย ทุกคนก็ประหลาดใจพูดกันว่า ถ้อยคำของคนนี้มีอะไรพิเศษนะ เพราะท่านสั่งผีโสโครกด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดช และพวกมันก็ออก กิตติศัพท์ของพระองค์จึงเลื่องลือไปทุกตำบลที่อยู่รอบนั้น เมื่อพระองค์ทรงลุกออกจากธรรมศาลา ก็เสด็จเข้าไปในบ้านของซีโมน แม่ยายของซีโมนกำลังป่วยมีไข้สูง พวกเขาจึงอ้อนวอนขอให้พระองค์ช่วยนาง พระองค์ทรงยืนอยู่ข้างคนป่วย ตรัสสั่งไข้ให้ออกจากนาง แล้วไข้ก็หาย และในทันใดนั้นแม่ยายของซีโมนก็ลุกขึ้นมาปรนนิบัติพระองค์กับพวกของพระองค์ พอตะวันยอแสง ใครที่มีคนเจ็บเป็นโรคต่างๆก็พามาหาพระองค์ พระองค์วางพระหัตถ์ถูกต้องเขาทุกคนให้หายจากโรค ผีก็ออกจากตัวของหลายคนและร้องว่า ท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงห้ามพวกมันพูด เพราะมันรู้ว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ พอถึงรุ่งเช้า พระองค์เสด็จออกไปยังที่เงียบสงัด ฝูงชนก็เที่ยวเสาะหาพระองค์ เมื่อพบแล้วก็หน่วงเหนี่ยวพระองค์ไว้ไม่ให้จากพวกเขาไป แต่พระองค์ตรัสกับเขาว่า เราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแก่เมืองอื่นๆด้วย พระองค์ทรงใช้เรามาก็เพราะเหตุนี้ พระองค์จึงทรงเทศนาสั่งสอนต่อไปในธรรมศาลาต่างๆทั่วยูเดีย
พี่น้องที่รักถ้าวันนี้เรามีคำถามว่าพระเยซูเป็นใครสำหรับเรานะครับหลายคนอาจจะมองว่าพระองค์เป็นผู้ที่ให้พระพรพระองค์เป็นผู้ที่อวยพรเราเป็นผู้ที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับเราในชีวิตของเรานะครับแต่พระองค์เป็นใครกันแน่ในสำหรับชีวิตของเรานะครับในตอนนี้เนี่ยพระเยซูทรงเสด็จดำเนินไปและพระองค์ทรงโปรดทำกิจของพระองค์มากมายในการอัศจรรย์ของพระเจ้า และที่เมืองคาเปอร์นาอุมนี่แหละครับพระองค์ได้ทำอัศจรรย์หลายเรื่องด้วยกันนะครับทำให้ยิวมีความรู้สึกว่าพระองค์เป็นบางอย่างสำหรับชีวิตของเขานะครับในลูกา4ข้อ36เนี่ยบอกว่าพระองค์ทรงขับผีนะครับแล้วคนก็ประหลาดใจพูดกันบอกว่าถ้อยคำของคนนี้มีอะไรพิเศษนะเพราะท่านสั่งผีโสโครกด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชพวกมันก็ออกเห็นไหมฮะพระเยซูก็เป็นผู้ที่ประทานพรในเรื่องการขับผีให้กับคนยิวคนยิวก็ประทับใจพระเยซูมากเลยนะครับลูกา4ข้อ39ก็ยังบอกว่าพระองค์ทรงรักษาอาการไข้ของแม่ยายของเปโตรด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยสำหรับเปโตรเนี่ยพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระเมสสิยาและพระองค์ก็เป็นผู้ที่รักษาแม่ยายของเปโตรด้วยเช่นกันนะครับพระเยซูรักษาคนเป็นอันมากครับพี่น้องครับลูกา4ข้อ40ก็ยังพูดต่อว่ามีคนไม่สบายมากมายที่มาหาพระองค์แล้วก็มีการขับผีเกิดขึ้นด้วยอยู่หลายต่อหลายครั้งด้วยกันแล้วก็พระองค์ก็ทรงห้ามบอกว่าอย่าพูดว่าพระองค์เป็นพระคริสต์อะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องเราสังเกตได้ว่าสิ่งที่พระเยซูทรงบทกระทำหลายอย่างเนี่ยพระองค์กระทำแล้วมีความโด่งดังไปทั่วเลยนะฮะคนก็มองพระองค์เนี่ยเป็นเหมือนกับไอดอลเลยนะครับ popular มากนะครับแล้วพระองค์ก็ทำกิจของพระองค์จริงๆรักษาโรคช่วยเหลือคนสั่งสอนรักษาคนที่ไม่สบายคนที่ผีเข้าฉะนั้นเนี่ยความ popular ของพระองค์เนี่ยไม่ได้ทำให้สะเทือนความรู้สึกของพระองค์ที่พระองค์จะทำสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยนะฮะแต่สิ่งที่พระองค์ทำคือพระองค์กลับมาทำสิ่งที่เป็นพระราชกิจของพระเจ้าอย่างแท้จริงคือการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าโดยที่ไม่ได้มองว่าสิ่งที่เป็นพระพรหลายๆอย่างที่พระองค์ทรงทำให้กับคนยิวเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือแล้วก็จะต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้พูดสิ่งที่พระเจ้าพระบิดาต้องการเลยนะฮะลูกา4ข้อ42ข้อ44เนี่ยบอกว่าพอรุ่งเช้าพระองค์ก็เสด็จออกไปยังที่เงียบสงัดฝูงชนก็เที่ยวเสาะหาพระองค์เมื่อพบแล้วก็หน่วงเหนี่ยวพระองค์ไว้ไม่ให้พวกเขาจากไปแต่พระองค์ตรัสกับเขาว่าเราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแก่เมืองอื่นๆด้วยพระองค์ทรงใช้เรามาก็เพื่อเหตุนี้พระองค์จึงเทศนาสั่งสอนต่อไปในธรรมศาลาต่างๆทั่วแคว้นยูเดียนะครับ พี่น้องครับพระเยซูเป็นพระเจ้าของเราพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราในหลายๆครั้งแต่สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำตอนนี้คือพระองค์ทำตามพระประสงค์ของพระบิดาครับพระองค์ทำตามสิ่งที่ควรจะเป็นในการเดินกับพระเจ้าพี่น้องเราเช่นเดียวกันครับเราอาจจะหวั่นเล็กน้อยเวลาที่เราเดินกับพระเจ้าอาจจะต้องการการยอมรับต้องการทำอะไรบางอย่างแล้วคนก็รู้สึกว่าเราเป็นที่ popular เหลือเกินนะฮะแล้วเราก็เป็นบางอย่างที่คนนั้นจำเราได้นะฮะแต่พี่น้องเราต้องไม่ลืมว่าเราต้องทำสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำและสิ่งที่พระองค์ทรงจดจำเราได้มากกว่าสิ่งที่มนุษย์เนี่ยพยายามจะให้การจดจำให้กับเราให้ประสบการณ์กับเราและบอกว่าเราเป็นอะไรต่างหากนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าหวั่นไหวกับสิ่งเหล่านั้นเลยนะครับงั้นเนี่ยอะไรที่เราทำก็ตามนะเราต้องถามว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราหรือเปล่าเราไปทำสิ่งที่พระองค์ชอบพระทัยจริงๆหรือเปล่าหรือเราทำเพียงแค่ รับความ popular และรับความสุขจากคนมากมายที่รู้สึกว่าเรานั้นเป็นพรเนี่ยเขาอย่างมากมายนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าพระเจ้าอยากให้เรากลับมาตรงนี้ครับว่าเราได้ทำสิ่งที่เป็นการทรงเรียกของพระองค์สำเร็จหรือเปล่านะครับพี่น้องครับแรงบันดาลใจของส่วนของเราคือการทำตามพระประสงค์พระเจ้าครับไม่ใช่การทำตามสิ่งที่อะไรต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีนะครับอย่าลืมว่า center เราไม่ใช่เป็นตัวเราเอง center เราไม่ใช่เป็นการพิสูจน์ตัวว่าเราทำอะไรได้หรือไม่ได้แต่ center เรานั้นคือการที่เรานั้นได้ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์วางไว้ในชีวิตของเราครับฉะนั้นเนี่ยอยากฝากเราบอกว่าให้เรารักษาเส้นทางชีวิตของเราให้เดินอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าเสมอนะครับอย่าวอกแวกหันซ้ายหันขวานะครับอะไรที่เป็นสิ่งดีทำต่อไปแต่ต้องไม่ลืมว่าพระเจ้าเรียกให้เราทำสิ่งไหนครับให้เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรานะครับที่เราจะเห็นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์แล้วก็ให้พระองค์เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของเรามากขึ้นในชีวิตของเราในการเดินกับพระเจ้าทุกวันทุกวันนะครับข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ที่ทรงบทเป็นพระเจ้าที่เป็นซัมวันของคนยิวที่เป็นอะไรบางอย่างของคนยิวแต่พระองค์นั้นไม่ได้หยุดตรงนั้นแต่พระองค์ไปต่อในการทำพระประสงค์พระเจ้าโดยการประกาศแผ่นดินของพระองค์ต่อไปและสุดท้ายพระองค์ก็ทรงโปรดไถ่บาปเราขอโทษช่วยที่เราทั้งหลายจะมีชีวิตที่เลียนแบบพระลักษณะของพระองค์ในเรื่องนี้ด้วยคือการที่เราเดินตามการทรงเรียกของพระเจ้าเดินอยู่ในเส้นทางพระประสงค์ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายขอสวดนำเราทั้งหลายเถิดข้าแต่พระเจ้าอยู่กับเราทั้งหลายให้กำลังใจแก่เราให้เรารักษาเส้นทางนี้ไว้กับพระองค์อยู่เสมอด้วยขอบพระคุณพระเจ้าให้ฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องที่รักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับและอย่าลืมครับท่านจะรับสิ่งใดช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเราพบว่าสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับตัวเราเองและสำหรับพี่น้องเราด้วยกดแชร์เลยครับแล้วก็ช่วยให้หลายๆคนได้มีโอกาสได้มาฟังเรื่องราวของพระเจ้าที่มีสาระดีๆจากรายการ Living Life ครับ